สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามีไกด์นำเที่ยว
วันนี้มาเที่ยววัดน้ำฮูค่ะ วันนี้มีไกด์นะคะ มีไกด์นำเที่ยว นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยววัดน้ำฮูก็จะเห็นเนี่ยค่ะ เจ้าลาย เรียกอะไรดี ชื่อเจ้าลายใช่ไหม
ไกด์ไลน์ไกด์ไลน์
เออ เรียกไกด์ไลน์นะคะ จะเรียกไกด์ไลน์นะคะ เขาน่ารักมากเลยอ่ะเนาะ เป็นหมาที่แบบโอ้เชื่องมากเลยอ่ะ เดินตามไปทุกหนทุกแห่งทุกที่ที่ไปค่ะ เราติดตามชมเนาะว่าเขาไปกับเราที่ไหนบ้างภายในวัดเนี่ยค่ะ
วันนี้ ไกด์ไลน์จะพาเที่ยวใน้วัดน้ำฮูนะลูกเนาะ
โอ เนาะตอนนี้เราไปเริ่มต้นที่ไหนก่อน
เดี๋ยวเราจะไป
ทุกที่ในวัดเลยเนาะว่ามีที่เที่ยวที่ไหนบ้าง
ใช่
เดี๋ยวเจ้าไกด์ไลน์นี่จะพาไปเที่ยวค่ะ ไปกันเลยค่ะ ไปดูนะไป ไปเราไปต่อเราจะไปเที่ยวไหนต่อไปไกด์ไลน์ตาม นำหน้าเลยไปไกด์ไลน์ไปไปเลย นี่เหรอ
อ่ะถ่ายรูปด้วยกันทุกที่เลย
นี่ป้ายสวยๆนี่มาตรงนี้เร็วๆเร็วๆ นี่ป้ายสวยๆเห็นหน้าโบสถ์เลยเห็นได้ไหม ได้ อันนี้ไกด์
โอเค
เกียร์ท่านี้นางสวย ตัวเอง ชอบถ่ายกับนักท่องเที่ยวเหรอ ใครมาก็ต้องถ่ายกับลูกใช่ไหมใครมาก็ต้องถ่ายด้วย หมาแม่นะเนี่ย เนี่ยค่ะเจ้าถิ่นเดี๋ยวเด้อ ใครมาวัดน้ำฮูก็จะเจอเจ้าลายนี่เนาะลายเหมือนเสือเลยเนี่ยค่ะมาดูสิลายอะไรเสือมากเลย รอต้อนรับนักท่องเที่ยวค่ะเนาะ
ยิ้มก่อนครับ
ยิ้ม
เออ
สู้ๆ
นั่งลงนั่งลง
นั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงบอกระดิกหางดิกๆเลย
ไปจะพาเที่ยวไหน
ไป ไปไหนต่อ ไปไหนต่อไปเที่ยวที่ไหนต่อ เราไปโน่นกันหมอศาลากลางน้ำ
ไป ไปเลย
มายืนนี่ยืนนี่
หนึ่งสอง พระอาทิตย์กำลังตก
เอ๊ะไปด้วย
ช้าเอานั่งลงจอดจอดจอดหยุดก่อนหยุดก่อน หยุดก่อนหยุดก่อน
ลายสวยนะ
เออนิ่ม เอาตัวไปกับตัวละไป เจ้าถิ่นพาไปก่อน
ค่ะส่วนเจดีย์ตรงนี้ก็จะเป็นที่ ไว้มวยผมนะคะพระสุพรรณกัลยาเพิ่นสิเอามาประดิษฐานไว้ณที่นี้เนาะค่ะมวยผมที่เป็นเส้นผมของพระสุพรรณกัลยาเนาะค่ะเนาะเพิ่นสิเอามาไว้ในเจดีย์วัดน้ำฮูเนี่ยค่ะ
นางเหนื่อยละ
ไปต่อเร็วเร็วเร็วมาเร็วเร็วเร็ว นี่ไกด์นำเที่ยว
ขนมันนิ่มขนาดเราจับหรือยัง อ่ะฉันถ่ายตามเธอไปทุกที่เลย
มาเร็ว
ไป ไปลูกไป ไป ไปมาเร็ว มา มา มา
วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้ พระสุพรรณกัลยาแล้วก็พระเอกาทศรสแล้วก็องค์ดำเนาะองค์ดำค่ะแล้วมีเนี่ยค่ะไกด์ประจำวัดเนี่ยน่าจะเป็นตัวเนี้ยค่ะที่ใครๆมาก็มาถ่ายรูปด้วยเนี่ยใช่ไหมใช่ไหมเจ้าลาย ใช่ไหมครับ
อ้า
ฮะ ใช่ใช่ไหมรอต้อนรับนักท่องเที่ยวใช่ เนี่ยค่ะสาวอีสานกับพาเพื่อนๆนักท่องเที่ยวเที่ยววัดน้ำฮูเป็นที่เรียบร้อยพร้อมเจ้าไกด์ไลน์เนาะค่ะเนาะฝากไว้ด้วย หมาน่ารักค่ะเฮาสิย่างไปทางใดเขาก็ติดตามเฮาไปทุกหนทุกแห่งภายในวัดไหมค่ะน่ารักมากๆเลยถ้าท่านใดมาเที่ยวไปก็อย่าลืมนะคะแวะมาทักทายน้องไกด์ไลน์เราได้ที่วัดน้ำฮูค่ะมาไหว้พระสุพรรณกัลยาแล้วก็องค์ดำพระเอกาทศรสกันนะคะคลิปนี้ก็สิขอลาไปก่อนเอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะค่ะเนาะโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ